ว้า
ว้ายหล่อมากอีไนท์
อีไนท์อยู่ไหนเนี่ย
อีไนท์อยู่ไหน ว้าย ว้ายเธอมาดูลูกของพวกเราสองคน
ฮะ
ลูกเราเท่มากพี่ออส
แปลกๆแล้วปล่อยนกเป็นอิสระนี่ไงมันหมายถึง freedom นี่
เพราะคนไทยแปลว่าอิสระ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับพวกเรา Friendship Hi อีเนยไม่ชินเวอร์อีเนยก็คือพูดออกมาไม่ได้เพราะปกติอยู่หลังกล้อง
เฟชิพาย
เออเราไม่พูดว่า Friendship Hi เพราะเราไม่ใช่
อ้าว
อ้าว ช็อต feel เวอร์
<laughs>
เป็นแขกรับเชิญ
โอเควันนี้นะคะเราก็จะมาทำ react กันก็คือวง Ateez นั่นเอง
เอทิส
ซึ่งคุณอาด้าก็คือจริงๆ
รู้แค่ว่ามึงชอบเพราะว่าหนูชอบยุน่โฮรู้แค่ว่ายุนโฮอยู่วงนี้
ใช วันนี้ก็เลยลากคุณอาด้ามา react ด้วยเพราะว่าคุณนายติดงานนะคะ ก็เลยเอาคุณเนยมานั่งแทน ดูเลยดีกว่าไม่เสียเวลาอะไรทั้งนั้น
มา ซ้อมเบิง
ยัง
ซึ่งจริงๆแล้วอะเราก็คือได้ดูท่าเต้นกับเพลงไปแล้วไปไปออกมาม่า
ก็คือเขาไปแสดงปลายปีมาม่าใช่ไหมงานประกาศรางวัลแล้วตอนนั้นพวกเราก็ดูแบบว้าวมึง ATEEZ มาแล้วก็แบบเพลงไม่คุ้นเลยเนาะอันนี้เพลงใหม่ปะเนี่ยเราก็แบบไม่มึงเขาไม่เอาเพลงใหม่มาเล่นหรอกสรุป
ใช่ แล้วกูแบบว่ามึงกูไม่เคยได้ยินเพลงนี้มันคือเพลงใหม่อีเนยเปิดให้กูดูฉ่ำเลยแต่ว่ายังไงคะมาม่า
เออ
ถ่ายอะไรอ่ะ
pan กล้องแบบว่าถ้ากูไม่เห็นอะ
ถ่ายเวทีถ่าย
อืม
ถ่ายพลุไฟถ่ายแบบอะไรนั่นอะคือแม่
แล้วเราคือแบบถ่ายเจาะหน้าทุกซีนนะแต่พอจะเข้าท่อนฮุกปุ๊บที่อยากดูอะซูมออกเห็นเวทีกว้างๆปะดูดีกว่า
อืม มาเบิงซ้อมเบิง
อุ้ยอะไร Skintific อะไรอยู่ข้าง มา
แน่ เค คิว
ยิ่งใหญ่สุดๆ
โอ้ เกลียดอะ
ชอบมากความ
เอ้ย
เฮ้ยแล้วทุกคนก็ยืนอ่ะเวอร์เกิน
ชุดมีความ ความทหารอะ
หล่อมาก
ซานผมแดงคือตายไปเลยจ้ะ
เออ
อ้า
เออ
วหล่อมากหล่อมากหล่อมาก
มีลิฟต์เวอร์
ว้าว
โอ้สุดหล่อวาย
โอ้ยวินกิ นี่เขามีใบขับขี่แล้วมึง
หล่อเกิน
อ๋อเขาเลยได้ขี่รถเขาได้ขี่รถมาเขาได้ขับรถเลย
เขามีใบขับขี่แล้ว ใช่เขาได้ขับรถแล้ว
รอบที่แล้วเขาไม่ได้ขับแล้วอะ
อ่า
เออ
วู้
หล่อมาก
เออเออ อ้าว
อุ้ยอ้าวเกิดอะไรขึ้น
แกล้งเพื่อนไหม
อ๋อฟิลแกล้ง
อ่า
โอ้ยชอบอ่ะนี
เอ่อ
ลูกหมีของแม่ ยังไง
เออ
เยโด
สุดสุดยอดเลย
อุ๊ย
เยโด
ครับพี่ ว้า
หล่อมากอีไน
อีไหนอยู่ไหนเนี่ย
อีไนอยู่ไหน
เอ้ย
โอ้ย
มุมกล้องอ่ะ เออ
อ้า
อ้า
ยมามาแล้ว
ไอ้ไนท์ด่วน
โอ้ยซาน โอ้ โดนดูด
กูมาแล้ว คนดีคนเดิม
แสดงนี่ว่าน่าจะถ่ายช่วงที่เขามาซายที่ไทยเนี่ยแหละช่วงคอนไทยเพราะว่าทรงผมทุกคนเป็นทรงนี้หมดเลย
อ่า จบ เออเออ
กูชอบ inner หนังมากเลยอะ
มาละ
ชอบอ่ะ
เออเหยียบหน้ากูเลย เออ
<laughs> น่ารั
so cute
ก น่ารัก
อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้ทำเป็นแบบ comic
เออ เดี๋ยวโดนจับ นี่ โอ๊ยเต้นเก่งจังเลยจ้า
เออ
โอ้สู้เขา
ว้ายเธอมาดูลูกของพวกเราสองคน
ฮะ
ลูกเราเท่มากพี่ออส
แปลกๆแล้ว
โคตรเท่อะ
แต่ชอบเพลงอ่ะเพลงดีจังแบบมัน
เมโลดี้มันจำง่าย
เออ
โคตรเท่
อยู่ในบ่อน
นี่
นี่
โอ้โห
เบียวสัตว์ใจ
เบียวสัด เบียวสะบัดละ
เบียวสัตว์ใจ อ้าวพ่อหนุ่มแบบว่า
เออ
ตลอดไป
อุ้ยคนนี้หล่อมาก
แหม
มาละ เป็น ATEEZ มันจะไม่มีเรือได้ยังไงล่ะ
สวยเรือลอยฟ้า เฮ้ยทำสำเร็จแล้วเว้ยพวกเรา นี่ เฮียโคตรดีอ่ะ โอ้ยเฮียหล่อชิบหายเลยกูจะบ้าตาย กูจะบ้าตายละว้า
โอ้
ย
ย
เบรกแดนเบรกแดน
พี่ออสลูกของพวกเราเก่งมากเราอยากให้เธอเห็น
โอ้โห
ว้าย ว้าย
จบ
ว้ายหล่อมาก
เลิศ เลิศเกิน
เฮ้ย Ida ปักเมนแล้ว
กูเมนกูค่ะ
เออมึงต้องไปแย่งกันนะตอนเนี้ย
มึงยังไม่จบ
เอาอีกแล้ว
ยังไม่จบ
เอา
อ่า โคตรเท่อะ
ก็กูก็ที่ถามอุ้ยทำไมเพลงยาวจังอ๋อ
บอกแล้วว่า เอ็ม วี
จบ พูดแต่เพลงก็ยาวอยู่ดีนะเพราะว่ามัน นิดเดียวเอง
มันไม่เอาอ่ะมันเข็ดฟันน่ะมัน
เออมันเก็บฟันสุด
เลิศเกินเบียวถึงใจเหมาะจริงๆไม่ใช่สมกับที่เป็น
ติ่มใจไหม
ATEEZ
สุดฉากเรือลอยฟ้าคือแบบ
คือแบบบายมันจะไม่มีเรือได้ยังไงล่ะครับ ATEEZ
กูชอบ ฉากที่กระสุนโอ้โห
แล้วทะลุผ่านไปถึงทีว
เออีมันแบบ
งงไปหมดดีทุกคนเพลงดีด้วยเอาจริงติดหูเลยแต่ว่าไม่อยากร้องออกมาเดี๋ยวตลก
แอบ แอบไปแกะท่าเต้นมาแล้ว
เออ
อ่า
เรามันตัวแม่ตัวมัมอยู่แล้วรอดูคอนเทนต์อีกหนึ่งแสนอันของซาวติดได้เลย
ตึงเครียดมากเพราะรู้สึกว่าอยากเป็น
<laughs> ตึงเครียด
ตึงเครียดเลยเหรอ
ตึงเครียดคืออยากเป็นคนไทยคนแรกอยากเป็นคน
อ่า
เออ
ไทยคนแรกที่ทำ transition ในเพลงนี้แต่ติดงาน
อ่า
อืมจบ
เพลงออกเที่ยงเพิ่งได้ถ่ายนี่ตอนห้าโมงเย็น
แต่แต่เราจะเป็นคนไทยคนแรกแน่นอน
แต่มึงมีความอดทนมากเลยนะ
ที่
เอ้าที่นี่ ที่ไหนอะ
<laughs>
ที่นี่ไง
ที่นี่ไง
เดี๋ยวเราจะเป็นคนไทยคนแรกที่ทำ
เออ
transition นี่มั่นใจด้วยไม่มี
จบ มั่นใจด้วย
เดี๋ยวกลัวเดี๋ยวก็มีคนลงก่อนกู
อืม
ก็ไม่เป็นไร
เพราะว่า ถ้าตอนห้าโมงเย็นแล้วกูยังนั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วยังต้องมีถ่ายอีกหนึ่งงาน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเป็นคนไทยคนที่สองก็ได้อ่ะมึงดูต่อแล้ว
ใช่เป็นใครคะ
<laughs> ดูอีกรอบขอดูอีกรอบนะทุกคนอยากดูทีละฉากว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เออมา
แต่ว่าถ้าตอนนี้ถ้าวิเคราะห์ผิดอะไรก็ไม่เป็นไรนะ
คือขอเป็นชาวบ้านหนึ่งสองสามที่ไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นได้ไหม
<laughs>
คือเป็นการดู เอ็ม วี ที่แบบเน้นแบบอรรถรสแบบว่ามหรสพได้ไหมที่ไม่ใช่แบบว่านักวิเคราะห์น่ะ
เออ มา มาดูกันทีละช็อตว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
บอกเลยว่าอันนี้อะไรเนาะ
อัดแล้ว
ว่าให้ไปดูช่องอื่น <laughs> วิเคราะห์
กรีดที่แบบว่ากลิ่นเส้นเล็กปลาร้าจะขึ้นมาเลยอะ
อ่ะอยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อนคืออีฉากเนี้ยมึงเห็นพระจันทร์ปะ
อ่า
หลังๆอ่ะอ่ามันจะเป็น
มันจะเป็นพระจันทร์เต็มดวงเหรอ
มัน และเป็นสีแดง
เออ
มันเขาเรียกว่าอะไรนะจันทรุปราคา
พระจันทร์สีแดง <laughs> กูไม่รู้ กูจำไม่ได้อะมึง
คือเห็นว่ามันตอนสุดท้ายมันเป็นสีแดงแค่นั้นแหละ
แต่ชอบที่มันมีกลิ่นความเป็นดนตรีเกาหลีนิดนึง
ใช่แต่ว่ามันเป็นเป็นกลิ่นดนตรีของ
เออ
ATEEZ อยู่แล้วนะ
อืม
แบบเพลงมันมีเพลงนั้นอะที่เป็นชุดนักเรียนอะ
อ่าอ่าอ่า The Real
เออกลิ่น กลิ่น The Real เพลงที่ชอบที่สุดนะคะ
สุด
love เลยตอนเล่นในคอนกูกรีดออกมาแบบว่าเกือบตาย
ๆ มึงดูคอน ATEEZ คือกูจะบ้าตาย กูหัวโยกหัวจะหลุด
กูแบบว่าตู่ทำไมไม่มาเต้นอยู่กับกู
<laughs>
นี่แล้วฉากเนี้ยคือว่ามากฉากเปิดอ่ะเดี๋ยวดูนะนี่พอ get up แล้วก็คือ
Get up Get up
ลุกขึ้นทีละแบบทีละกลุ่ม
เอาจริงว่าถึงกูจะจะเป็นแบบ <laughs> เมนยุนโฮนะ แต่ถ้ากูต้องเต้นน่ะ นี่ค่ะ
<laughs> เลย
พอเขาอ่ะ
เออ
เป็นคนที่ชอบได้ซีนแบบว่าเบียวเบียวมึง
เออ
ซีนแบบเดินมาแล้วแบบ
<laughs>
get up
เอ
อ่
กูชอบแบบกูช
อ
า
อบกูชอบอะไรอย่างงี้มาก
อ่ะเนี่ย
เออ
เอ๊
ห้าแน่
อ่า
จบแล้วก็เต้นเลย
ซาน
เออเออทั้งตัว
จริงเต้นทั้งตัว
มึงแต่เขาเต้นแรงกันมากเลยอ่ะ
มุมกล้องเท่มากเอางี้นี
นี่่
feel feel like เอ
อะไรก็วิเคราะห์
อ อ่ะเท่าที่ดูอ่ะเหมือนยุนโฮกับอูยองอ่ะเขาก็จะมีความแบบเป็นโปรแกรมเมอร์
เออเป็นแบบว่า
คีย์ข้อมูลสร้าง เอ ไอ
คีย์ข้อมูล
อ่าคีย์ข้อมูล
ต่าง
คีย์ข้อมูลอะไรอ่ะ
เกี่ยวข้อมูล
เป็นโปรแกรมเมอร์นั่นแหละแบบ
Data Analysis เหรอ
ฟิลโทนี่
เป็นสมองของทีมอ่าอ่ะต่อจริงว่าก็ไม่รู้
ๆเออ ไม่รู้พวกกูเดา
อ่าอันนี้ก็คือเป็นคนเท่คนหนึ่งที่เหมือน
อืม
feel ใส่หมวกเดินเข้ามาในโกดังแล้วแบบงานเป็นไงมั่ง
<laughs>
เป็นไงอย่างงี้
อ่า
ง่าย
ใช่
กูชอบว่ะ พอมีใบขับขี่ก็มีสิ่งขับรถได้เลย
ขับรถไปไหนนี่
นี่นี่ชนเข้ามา
นี่ ขับไปชนอะไร
เฮ้ยเราจอดธรรมดาทำไมเราไม่ต้องเดินพุ่งเข้าไปเลยแล้วก็ลงเลย
เออ พุ่งเข้ามาเออ
จบ
เราไม่ต้องมีประตู เพราะว่ากูเอารถเข้าไปเลย
อื <laughs> ม
อันนี้เข้ามาในอ๋ออ่าฟิลบาร์เหรอ
เออค่อยๆกินน้ำ
อ่า เมื่อกี้เหมือนใส่เหมือนเหมือนเหมือนแบบว่า เหมือนนางแอบให้อะไรกับ
แอบให้อะไรเออต้องกลับอีก
เอา
ก็คือเทน้ำร้น อ๋อคือเอาเป็นละเออ
อ่า อ่าอ่าอ่า
เนี่ย
แต่ว่าคือเทวิสกี้ล้นนะแต่ว่ากินนมปะ
อ่าอ่า
เนี่ยเมื่อกี้นางเปิดไอ้นี่ออกมาในกล่องอ่ะมันมีสิ่งที่แบบ
ใช่ใช่ตอนสุดท้าย
ใช่เนี่ยเห็นไหม
อ่าที่มันเป็นวินแล้วก็
อ่ะอันนี้เป็นในนี่ละ agent
เออ
agent ส่งของ
เออ
<laughs> อ่า
<laughs> ไม่แต่ส่งของแบบใดเอารถเข้ามาเลยอ่ะ
เอาเป็น feel คนเก๋อยู่แล้วเราจะมาส่งของเหมือนกันไม่ได้ค่ะ
<laughs> ส่งให้โลกรู้
<laughs> เออ
เออ จ้า
นี
เนี่ย
อ่าอันนี้
่
ก็
ช่าง
คือยุนโฮเอ้ยไม่ใช่เออ
เนี่ย
อ่า
เอ
feel แบบว่าเคว้งของเลยเขาบอกเฮ้ยทำไรเนี่ยเพื่อน
อ อืม
นี่
เป็นคู่หูคู่หู
แล้วยังก็บอกว่าเอ้ยนิดเดียวเองมึงไม่เป็นไรหรอก
เป็นคู่หูนักประดิษฐ์
เขาหล่อนะ
นะประดิษฐ์
นักประดิษฐ์
นักประดิษฐ์
ใช่
แล้วเสื้ออูยองอ่ะถ้าก็
อุ้ยแล้วมันมีกระด้วยป่ะ
ใช่ใส่แว่นแล้วก็มีกะ
โห
ว้ายน่ารักจังเล
ไม่เสื้ออูยองอ่ะถ้าเกิดกูใส่มันจะเหมือนแบบว่าคนแบบเสื้อซักไหมกูถ้ากูใส่ซักเสื้อไหมแต่คืออูยองใส่คือเสื้ออูยองตอนเนี้ยเหี่ยวแล้วไงคือกูใส่อ่ะเพื่อน
ย
เพื่อนไล่กูอาบน้ำนึกออกปะ
เพื่อนถามว่าอันเนี้ยปั่นมากี่รอบแล้วเสื้อตัวเนี้ย
มึงลอง เพื่อนแบบมึงลองอาบน้ำดูเผื่ออะไรจะดีขึ้นอ่ะ
แต่เขาใส่แล้วเท่มากดูเป็นแบบว่าแบบเป็นนักประดิษฐ์
เออ
เป็นสไตล์
แต่เมื่อพวกเราใส่
ปั่นไปกี่รอบแล้วอันเนี้ยเสื้อตัวเนี้ย
อาบน้ำ อาบน้ำเออ
เยี่ยมมาก
นึกออกปะ
ไม่แล้วพอกูมองอ่ะ
อ่ะมึงคิดดูถ้าเป็นหน้ากูอ่ะ จะไล่กูไปอาบน้ำไหมไล่กูไปเปลี่ยนชุดไหม
แต่พอเป็นหน้าอูยองปุ๊บหล่อ
เออ ทำไมดูดีมันดูเซอร์เนาะมันดูแบบ
เออ
เป็นหนุ่มเซอร์
เอองงเลยกูเซอร์กับเขาได้บอ ใช่
เฮ้ย warning
เฮ้ยมึงมึงกดอะไรเนี่ยแบบ feel แบบว่าเอ้ยกดอะไรงี้
เออ
เฮ้ยนี่มัน warning แล้วเห็นไหมมันแบบมันเริ่มพังละ
เอาละ
มันแบบจริงหิงจองฮองแล้ว
อ่ะ
อ่ะแล้วอยู่ดีเราก็เลยเข้าไปอยู่ในเขาเรียกว่าคาสิโนเลย
ใช่นี่ไงน้องจงโฮ
เขาแยกไปทำภารกิจปะ
น่าจะใช่นี่ไง
นี่ไง
อ่า
สัญลักษณ์ arcade
อ่า นี่เราก็จะแบบ
ยิงแม่ม
ซึ่งก็คือหยิบปืนมาจากคนข้างๆเมื่อกี้ใช่ไหมกูดูถูกหรือเปล่า
บอ
หรือข้างใต้ปะหรือข้างข้าง
เออไม่รู้ขอดูใหม่แป๊บทุกอย่างมันไวมากเนี่ย ATEEZ อะเป็นเป็นวงที่แบบกูอยากจะใส่ทุกอย่างเข้าไปอย่างละวิ
ไม่ไม่ใช่แค่เอทิทั้งวงการเกาหลี
แน่นเลย
อืม
กูรู้ไม่ทัน
ใช่ Stray Kids กูก็ดูไม่ทัน
กูไม่เคยดูทันเลย
<laughs> ต้องมานั่งหยุดทีละวิ นี่อ๋อหยิบมาจากใต้โต๊ะ
หยิบมาใต้โต๊ะ
เออ แต่ซีนนี้โคตรเท่อะ
จริงเท่มาก
นี่อันนี้เป็นนักร้องเสียงทองอยู่
มาละ ตัวจริงหึ ไม่ ทองคำบอก
feel feel แบบว่าคนก่อม็อบเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่าปลาใสเอ้า
แกนนำ
แกนนำโอ้แต่คน
แกนเอา
เอ้ยประทับใจแล้วเนี่ยแว่นอีกแล้วเขาใส่ละเท่แล้วกูอะ
เฮ้ยโคตรเท่
<laughs> อ่าอ่า
มาแล้วยอซังเออเออเออ
โยซังโยซังผมทรงนี้แม่งโคตรเท่เลย
เออกูกำลังจะบอกเลยว่าผมเขาเท่มากเลยอะ
จริง
แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้
เนี่ยมึงอันนี้มันเป็นเหมือนแบบฐานทัพปะ
เออ
เฮ้ย
ตอนฉันเจอยอซังตอนเป็นไซสดก็คือฉันชื่นชมทรงผมเขาไปแล้ว ลดอ่ะ นี่ feel ก่อความวุ่นวายก่อความวุ่นวาย
เออ
เออเออ
เออ
น่ารัก
เออ นี่นี่นี่เป็น comic
นี่นี่โดนจับแล้วพวกแกนนำโดนจับแล้วครับ
อ่าอ่า
แล้วเหรอจับกูไปไหนเอ่ยไม่กลัวมึงหรอกครับผม
อืม จริง
เออแลบลิ้นแม่ม
ว้ารถ นี่
อ่
นี่เอ้ย
นี่โอ๊ยมึงเมื่อกี้เขาประดิษฐ์เรือ
า
ใช่ก็คือเขาสร้างเรือขึ้นมานี่ไงเ
โถ อย่างนี้นี่เองเก่งมาก
อ่
ห็นไหม
เลยสร้างเรือของเรา
า
สองคนนี้เขาเป็นนักประดิษฐ์อยู่แล้ว
เขาประดิษฐ์
โอเค
feel โทนี่สตาร์ค
เรือ
กูจะบอกว่าเหมือนโทนี่สตาร์กอยู่หรอ่
ใช feel แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างงี้
อ่ะ
feel แบบนักสร้างแล้วปล่อยเพื่อนไปทำภารกิจก่อนเดี๋ยวพวกกูสร้างเองเพื่อน
ประดิษฐ์เรือนี่ไง
ชอบแบบกูอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยมึงถ้ากูทำเพลงกูอยากทำ
โอ้
ดูต่อไหม
มึงทำได้แต่เป็นพวกกูใส่ชุดเขียว เออบอกว่าเรื่องอย่างนี้แล้วพวกกูแบบว้าว
<laughs>
เยี่ยมมาก
นี่เป็นพวกพวกแบบแสนซน
เออแสนสนนี่ชอบ
อ่านี่ อ่าเขายิงสามปึ๊ก
นี่ไง
เนี่ยมึงว่ามันเกินไป
ปึ๊ก
เนี่ยนางมากับมินกิ
ไหม
ก็ยิงไปเลยสามนัด
ใช่แล้วมินกิคือแบบ เออ
ไปหนึ่งนัดที่หนึ่ง นัดที่สอง
โคตรเท่เลยลูกแม่
อ้าวอีก
วู้
เนี่ยเขาสร้างเรือจริงตัว
อุ้ย
ทำไมเขาหล่อจังวะ
นั่นดิโอ้ยอยากจะรู้
พี่ออส
พระเจ้าปั้นหน้าเวอร์
ลูกของพวกเราหล่อมาก มัมมี่กับป๊าป๊าอยู่นี่ลูก
มึงมีลูกตอนกี่ขวบ
<laughs> ปะ
อ่า
อ่
นี่ไง
นี่
า
นี่ไง feel แบบว่ามินกิไปส่งของมา
อันนี้เป็น
อ่
แล้ว
ระเบิด
า
แบบ
เออมินกิไปส่งของหรือรับของไม่รู้เหมือนกันดูไม่ออกดูไม่ออกจริง
ระเบิด <laughs> แต่ว่าเออแต่ว่าหล่อจบจบ
เออ
ไอาย
นี่อ่ะสุดหล่อของพี่ นี่ไงเรือเสร็จแล้วครับพี่เนี่ยแล้วพระจันทร์เต็มดวงเลย
เออ
เออ
อ่ามาแล้วค่รับ
นี ก็คือ feel แบบว่าน้องฮงอ่ะไปล่อตำรวจมาให้ feel แบบว่าเฮ้ยตามกูมาแล้วแบบ
อ่า
รอตำรวจ
พอตำรวจตามปุ๊บก็คือแบบว่าอ่ะเรือเสร็จ
เรือเสร็จแล้ว
อ่
พอดีอ่
เรือสำเภาของ
า
า
เรานั้นเสร็จสิ้น นี่สนุก
อ่า กูชอบมาก
ความจับมือแล้วแบบ
เออ
เออ
น่ารัก
นี่ไงเป็นแบบ นี่อาเค่จบ
นี
เรือเสร็จแล้วไปยัง
โคตรเท่เลย
กูชอบมากกูชอบท่อนหลังมาก
กูชอบเด็กเอออันนี้มากเลย
ว่าว่าเปิดคอ
เนี่ยแล้ว ATEEZ ท่อนเบรกแดนที่ไรคือเต้นกันแบบว่ากัดปากแบบกัดฟันแบบว่าสุด
จริง โอ้
โอ๊ย เฮ้ย
stage มายังมาแล้วดิมาแล้วดิเมื่อกี้กูเห็น
เฮ้ย
แรงเกิน
อยู่ ดู stage เราวิเคราะห์จบไหมเราสรุปเราวิเคราะห์ปะ
อ๋อเออใช่
<laughs> ไอ้เหี้ยหลังๆเราไม่วิเคราะห์นี่ไงไอไออันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
นาฬิกาทราย
เออแตก
แตกเลย
แล้วก็คือปล่อยนกเป็นอิสระนี่ไงมันหมายถึง freedom นี่
เพราะคนไทยแปลว่าอิสระ
พอวันที่พระจันทร์เต็มดวงน้ำนองเต็มตลิ่งแล้วทั้งร้ายชายหญิงก็เลยปล่อยนก
อันนี้ แล้ว
เราก็แบบ freedom
ทำไมไม่มีซับไทยเพราะคน
เฮ้ย
รอก่อนรอก่อน
ไทยแปลว่าอิสระ
เฮ้ยน้ำนองเต็มตลิ่งจริงเพราะว่าพระจันทร์เต็มดวงไง
เออใช่แล้วเราทางร้ายชายหญิง
อ๋อใช่ เนี่ยเราออกใกล้ๆลอยกระทงมึงเขาคิดไปแล้ว
เฮ้ยใช่
ใช่
เชี่ย
อูยองเป็นคนไทยแฟนกูเอง
เนี่ยก็บอกแล้วว่ายุนโฮอ่ะ
เคยไทย
เป็นลูกกูกูกระซิบหนูหนูเดี๋ยวมันจะมีลอยกระทงลูกพระจันทร์เต็มดวงหนูทำเอ็มวีอย่างนี้เลย
อันนี้ดู stage นะกูว่ากระปู้ปกระปู้ปูปู
อะไรนะ
เห็นไหมเราบอกเลยว่าไม่อยากร้องเดี๋ยวมันจะตลก
มาดู stage กัน
เพลงเขาดีๆ
นี
มาแล้ว
่
เอ
เรา
เอ
ชอบจริงๆ
อ
อ
เลยน้องคงเนี้ย
ไป get up
แต่วงนี้เขาเต้นสะใจกันเนาะ
จริง
ร้องสดสุด
โอ้ยซานเต้นทั้งตัว
นะ
เฮ้ยอันนี้ชุดชุดใน เอ็ม วี
ใช่
ประมาประมา
เป็นคนเต้นลายสะอาดสุดๆโอ้มิงกี่เท่จังเลย
โอ้ เออเออ
โอ้
ว้ายใจพอดีเลย
ย หล่อมากมิงกี่โตเป็นหนุ่มแล้ว
มิงกี่นี่มันแบบ เวอร์เนาะ เออเออ
เฮ้ ย
อุ้ย เออ
เออ
สาร inner คือเวอร์ลานที่สุด
เออ
นี่เออเออเออ
เฮ้ยกูชอบจริงๆเขาเหมือนเขาเหมือนเขาเหมือนตัวการ์ตูนเรื่องอะไรนะที่เป็นแบบ
กลับมาผมดำละ ตัวไหนนะ
เจ้าพ่อจะแบบเหมือนมาเฟีย
เออ ตัวไหนวะ
เออเก่งมากครับเออ
น่ารัก
เอา ทำไมไม่ถ่ายหน้าว้าย
อ่า
ผ้าเข็ดฟันมาก
อ่ะ มันแต้วอ่ะ
อื้อหือ
อุ้ยสองคนนี้เข็ดฟันสุดๆมันเข็ดฟันเว้ย
คู่เนี้ยมันเวอร์เกินอ่ะ เออ ไป
โอ้ น่ารัก
นี่รอดูเบรกแดนว่าแบบ
เออ เออ
ชอบมากโว้ยเกินว่ะ
เดี๋ยวนะแล้วแดนเซอร์ผู้หญิงคือผมขาวหมดเลย
เออ
<coughs>
ผมติดอยู่กับหมวกค่ะ
เออผมขาวหมดเลยเวอร์
นี่
เลิศไปยูโนปะ
เออเออ
เออ ไปเออเออเออเอ้ยเอ้ยหืมสะใจโว้ย เนี่ยลำบากกูแกะท่าเต้นอีกเหนื่อยก็เหนื่อย ท่าเต้นก็ยาก
ไหนใครจะได้ fairy ending
เก่งมากทุกคน
ใครจะได้ fairy ending
คือ
ว้าย
โอ้ยได้ได้ได้
ไม่ได้หล่อหน้าหล่อหลัง ว้ายไอ้ไนท์
น่ารัก
อยากกระพริบตา
ไอ้ไนท์มึงด่วน
คือดูจบปุ๊บอะขอเซนโซไดหน่อยเข็ดฟันมากเสี่ยวฟันเกินตอนนี้
ดูด่วน
ขอเซนโซไดหน่อยจ้ะ
เข็ดฟันอะ
สะใจ
มันสะใจ
สะใจไวโสสุด
มันเปรี้ยวจี๊ดแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าคำในครั้งนี้
มาไทยเปล่า
Soundtiss จะมีงบประมาณในการไปลงทรายไหม
ถามคนหลังกล้องว่าจะไง
ยังไงดี
บ้ามเก่ายังกองอยู่ที่บ้านเป็นร้อยเป็นล้านอันยังขายไม่หมด
มีใครอยากได้ไหมมีใครอยากได้ไหม
จริง
ดี เอ็ม มา
อืม
เออ
ขายนะไม่ได้ให้ฟรี
<laughs>
<laughs> ไอถึง ดี เอ็ม มาซื้ออะ
โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะคะถ้าเดี๋ยวมีวงไหนที่คำแล้วพวกเราว่าง
ว่าง <laughs> ก็คือรัดคิวกันสุดๆถ้าแบบเป็น ATEEZ เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือรัดคิวก่อนแต่ว่าไม่ว่างไงเอาจริงปะ
ใช่ <laughs> ก็เนี่ยตอนนี้ก็ดูดิก็ห้าโมงเย็นแล้ว
นี่เดี๋ยวเราก็จะถ่ายต่ออีกคลิปนึงนะคะก็คือแบบ feel วัยรุ่นสร้างตัวสุด
อันนี้คือทำเพื่อลูกไง
อุ้ยขอโทษหน้าบู้หมดเลย
อุ๊ย
นะ
ลูกกูหน้าบูหมดแล้ว อ่ะโอเคทุกคนก็ฝากไปปั่นวิวให้กับ ATEEZ ด้วยนะคะไปแล้วค่ะ
สำหรับวันนี้ไม่ฝากหน่อยเหรอ
อย่าลืมกด
อ่ะฝาก ไปไป
ไม่ไม่คิด
เอาใหม่ ลืมลืมเอาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Friendship Hi ด้วยนะคะวันนี้และบ๊ายบาย
움직여 We go. Nine two four kick that drum. My ego in the show.